ครับวันนี้พามาชมที่ ชารีนเฮาส์คาเฟ่มาดูว่าจะมีอะไร
นี่ไปหาเพื่อนก่อน
โอ้หาเพื่อนเพื่อนสนิทจริงไหม
เพื่อน เพื่อนก่อน เพื่อนสนิทของฟอ
<laughs> เนี่ย เพื่อนสนิทเลย
กำลังกินหญ้าอยู่เหรอ
<laughs> อันนี้นอนอยู่ ก็มีควายสองตัว แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่า มีที่จอดรถสำหรับคนที่จะว่ายน้ำก็มี แล้วก็ มีสระว่ายน้ำตรงนู้น แต่มี
พาไปดูหน่อยมีสัตว์อะไรมั่ง
สนามเด็กเล่นอยู่ข้างหลัง นี่เขาก็จะมีให้ เป็น ที่นั่งกินไว้ข้างนอกแล้วก็ห้องแอร์ข้างใน แล้วก็มีน้ำอะไรให้สั่งได้ นี่มีวิวสวยๆให้ถ่าย นี่ก็จะมีสัตว์หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอูฐ กับไดโนเสาร์ นี่ ให้มาถ่ายรูปเล่น นี่ตัวหนึ่งอยู่สนามเด็กเล่นก็มี ก็จะมีเป็นนี่ กระต่ายเต็มเลย นี่กระต่ายเต็มเลย น้องกระต่ายเต็มเลย น้องเต่าก็มีเต่า เต่าจริงนะ ไม่ใช่เต่าปลอม นี่ น้องกระต่ายเต็มเลย น้องกระต่ายน่ารักมาก แล้วก็มีโซนสนามเด็กเล่นให้เล่นได้ มีโต๊ะให้ทำกับข้าวแบบนี้ได้ด้วย แล้วก็จะมีโซนปีนป่าย มีแทมบูรีน แบบว่า แทมบูรีน มีแทมบูรีนให้เล่นได้ด้วย แล้วก็มีโซนปีนป่ายอยู่ฝั่งนู้น นี่ข้างหลังก็จะมีเรือให้ถีบด้วย แล้วก็มีสะพาน แล้วก็เหมือนว่าฝั่งนี้น่าจะเป็นห้องพัก นี่น่าจะเป็นห้องพัก แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้นด้วย
ไปเดินไปดูสระว่ายน้ำกัน
ดูสระว่ายน้ำ โซนครัวจะมาอยู่ข้างหลัง แต่ว่าคาเฟ่จะอยู่ข้างหน้า น่าจะเป็น
อันนี้โซนบ้านพัก
โซนบ้านพัก แล้วก็มีศาลาให้นั่งเล่นตรงนู้นได้ด้วย มีเรือ หงส์แล้วก็เรือเป็ดให้ขี่ วนรอบได้ ขี่เล่นได้ อันนี้ก็จะเป็น ที่ ขายชูชีพ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายชูชีพ แล้วก็มีสระว่ายน้ำตรงนี้ นี่ ดูดิ เป็นสระว่ายน้ำอย่างนี้เลยนะ น่าเล่นมาก แล้วก็มี ข้างๆเนี่ยก็จะมีเป็น เก้าอี้นะ เป็นโต๊ะ ให้มา ให้ผู้ใหญ่หรือ ใครที่อยากได้วิวริมน้ำเนี่ย ก็มานั่งทานอาหารนั่งกินอาหารอยู่ริมสระว่ายน้ำก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ แล้วก็ชั้นสองก็จะมีโต๊ะข้างบนอีกนะ นี่ก็ห้องน้ำจะอยู่นี่ ห้องน้ำอยู่นี่นะ ห้องชายห้องหญิง ตอนนี้ขุดบ่อ แล้วก็จะมีน้ำตกแบบนี้นะน้ำพุนี่ น้ำพุ สวยๆถ่ายรูปกันได้
เอามายืนก่อน จะจบแล้วยืนก่อน ชาลินเฮาส์อยู่ที่ไหน
ชาลีนเฮาส์อยู่ที่อำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ก็สระว่ายน้ำเนี่ย ไม่มีค่าเข้าแต่ว่ามีค่าลง60 บาท
แค่นี้ก่อนไหม